จตุจักรค่ะ เราขึ้นมาจากตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้าสีเขียวกันค่ะ สะดวกที่สุด นู่นค่ะ สถานีรถไฟฟ้า BTS จตุจักร จาก MRT จตุจักรค่ะ เขารอคิวอะไรกันคะ น่ารักจัง อะไรก็ต่อคิว ซื้อตั๋วแป๊บนะคะ จาก MRT จตุจักร มาขึ้น BTS ค่ะ จตุจักรเช่นกัน สีน้ำเงินต่อสีเขียวจ้ะ จะกดตู้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะซื้อจากเจ้าหน้าที่ก็ได้ ภายในสถานีจตุจักรนะคะ เราแตะบัตรเข้ามาแล้ว มาดูบรรยากาศนะคะ อันนู้นคือผู้โดยสารลงมาจากรถไฟฟ้าข้างบน เทอร์เทอร์จตุจักรค่ะ เดี๋ยวนี้สถานีรถไฟฟ้านี่เราช้อปปิ้งได้เลยนะคะ เราเข้ามาในเทอร์เทอร์แล้วค่ะ มีทุกอย่างเลย เพื่อนๆเข้ามาถ้าหิว ขนมกาแฟนะคะของขบเคี้ยว เทอร์เทอร์ค่ะ เครื่องดื่ม โอ้โห เดี๋ยวนี้ใส่ในสถานีรถไฟฟ้านี่ Amazing มากเลยนะคะ จากเทอร์เทิลซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในสถานีรถไฟฟ้านะคะ เราขึ้นไปชานชาลากัน เพื่อนๆใดได้ใช้ที่จอดรถแถวนี้ไหมคะ ราคาเป็นอย่างไรบ้าง เราขึ้นมาถึงบนสถานีแล้วค่ะ หมอชิต สถานี BTS หมอชิตค่ะ เมื่อกี้เราก็มาจาก MRT นี่แหละ
โปรดทราบ เมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ หรือวัตถุต้องสงสัย โปรดแจ้งพนักงานทันที
ให้บริการที่จอดรถที่จตุจักรนะคะ กว้างใหญ่มากเลย ย้อนกลับมาที่รอรถของเรา รถไฟฟ้าเข้าชานชาลาแล้วค่ะ มาจากห้าแยกลาดพร้าวนะคะ มุ่งไปทางเคหะค่ะ Goodbye Skytrain นะคะเพื่อนๆ